นิทานเรื่อง สิงโตกับแพะ ในฤดูร้อนที่อบอ้าววันหนึ่ง สิงโตและแพะต่างกระหายน้ำจนเดินมาพบกันที่แอ่งน้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ทั้งสองแย่งน้ำกันกิน จนเกิดการทะเลาะและการต่อสู้กันขึ้น ในที่สุด สิงโตและแพะก็เหนื่อยหอบด้วยกันทั้งคู่ ในขณะที่นอนหมดแรงด้วยกันอยู่นั้น เจ้าสิงโตก็มองเห็นฝูงแร้งกำลังบินคอยตามอยู่ มันจึงพูดขึ้นว่า
เราควรแบ่งน้ำกันกิน ดีกว่าต่อสู้กันจนตายแล้วกลายเป็นอาหารของแร้งนะ
เจ้าแพะเห็นด้วยกับสิงโต ทั้งสองจึงแบ่งน้ำกันกินโดยดี นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แบ่งผลประโยชน์ดีกว่าต้องสูญเสียทั้งหมด นิทานเรื่องจิ้งจอกน้อย เจ้าจิ้งจอกน้อย แอบย่องออกไปล่าเหยื่อโดยลำพัง เมื่อมันได้นกกระทาตัวอ้วนกลับมา มันจึงพูดกับพ่อว่า
ผมออกล่าเองได้แล้วฮะ โดยไม่ต้องมีพ่อไปด้วยเลย
ตั้งแต่นั้นมา มันจึงไม่ฟังคำสั่งสอนของพ่อ คืนหนึ่ง จิ้งจอกน้อย แอบย่องตามพ่อที่กำลังออกหาอาหาร เมื่อเดินเข้าไปใกล้บ้านของชาวนา พ่อจิ้งจอกก็รีบวิ่งไปอีกทาง แต่จิ้งจอกน้อยมองเห็นไก่ที่ลานยุ้งข้าวชาวนา มันคิดในใจว่า
พ่อคงแก่จนมองไม่เห็นไก่เสียแล้วเฮ้อ
จากนั้นมันก็วิ่งเข้าไปตะครุบไก่ทันที เสียงดังปับ แล้วมันก็ถูกกับดักจับตัวเข้าจนได้ และเจ้าจิ้งจอกน้อยคิดในใจว่า
พ่อมองเห็นกับดัก แต่ฉันมองไม่เห็น
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่อาจได้รับอันตรายถึงตาย